lizziddy
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง lizziddy นั่นเองวันนี้นะคะลิซก็จะมาทำสีเจ้าตัวซีซั่น1นั่นเองนะคะลิซจะเอาเป็นสีชมพูทุกคนอะไรก็ได้ขอเป็นสีชมพูนะคะเราไม่ได้ fix ขนาดนั้นว่าเราจะเอาสีอื่นสีเด็บมันก็สวยนะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องทำสีนีออนทั้งหมด3อันก่อนนะคะจริงๆตัวนี้ไม่มีนีออนนะลิซทำนีออนไปช่องหนึ่งแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำนีออนเพิ่มอีก2ช่องนะคะมาช่อง3เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยโอเคปะขอช่องหนึ่งก่อน อ๋อได้แล้ว ได้นีออนแล้วทุกคนโอเคมาต่อค่ะอันที่2ต่อไปช่อง2นะคะทุกคนช่อง2อ๋อได้แล้ว สักทีช่อง2เลย19อันโอ้ my god ช่องอื่นนี่ได้อยู่ อุ้ยนีออนหมดเลยโคตรสวยโคตรจึ้งโอเคค่ะทุกคนต่อไปเราจะมาทำสีชมพูนะคะเอาฟลามิงโก้ละกันฟลามิงโก้จะเป็นช่องสุดท้ายนะมาเราจะใช้สีนี้ก่อนนะคะหาฟลามิงโก้ งั้นเดี๋ยวเราเอาสีขาวไปอยู่อันแรกก่อนละกันเดี๋ยวเราจะเอาสีอะไรก็ได้นะคะเนี่ยสีสองสีเนี่ยอะไรก็ได้ขอแค่เป็นอันแรกก็พอ มันออกเรืองแสงอยู่แล้วล่ะมันไม่เรื่องมาก นี่เห็นปะ เรืองแสงสีอ่อนเหลืองๆด้วยฮัลโหล อ่ะต่อไปนะคะเราอะไรก็ได้เราไม่เครียดเราไม่เครียดต่อไปเราก็จะสุ่มสีที่2นะคะเป็นสีชมพู อันนี้ก็โอเคนะเดี๋ยวขอดูสีก่อน เฮ้ยสวยอยู่ชมพูโอเคต่อไปก็เอาชมพูอ่อนงั้นเราสลับสีกันหน่อยแล้วกัน ได้อันแรกถูกแล้วอันที่3ส่วนอันที่2จะเอาเป็นสีชมพูแล้วกัน Water นี่แหละที่กำลังอยากได้ ขอสีฟ้าที่เข้มขึ้นมานิดนึง นี่ไง ได้แล้ว เรียบร้อย สรุปเราเอาเป็นเจ้าตัวสีนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวสี water นะคะ แล้วก็เจ้าสีชมพูเข้มนิดนึง แต่มันออกเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ ก็นีออนอ่ะเนาะทำไงได้ มันก็ต้องเพี้ยนสีนิดนึงนะคะแต่สีอ่อนกว่านี้มันก็ไม่ได้แล้วล่ะ หาไม่เจอ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็จบแล้วนะคะ เอาสีเจ้าตัวนี้แหละ น่ารักน่าชังเวอร์ จากสีแบบว่าสีเดฟกลายเป็นสีนี้เลย จบเลย ฟ้าชมพู ง่ายดีนะคะไปเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย อุ้ยนี่ได้เจ้าตัวนี้มานั่งวินเล่นแล้ว โอ้ my god ชาวสีฟ้าก็พอใจ เดี๋ยวถ้าไม่พอใจเดี๋ยวค่อยเอามาสีอื่น <laughs> โอเคค่ะทุกคน เจอกันค่ะ บ๊ายบาย